Så,
อัน
så det finns två sätt.
หอดเฮือนละค่ะไป ฮับ
Det finns, så det finns två.
เด็กหน่อยมากกับหอดเฮือนละ
Det finns två sätt att göra kanjao och ris. Så här, man kan göra kanjao och ris och det är samma, men
ข้าวเหนียวกับ ris มันอันเดียวกันนะนะข้าวข้าวก็คือ ris
titta, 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 okej, ris, jag menar ris är, kan inte sitta fast och den kan bara rasa ner.
อันนั้นคือข้าวสวย Vänta lyssna อันนั้นคือข้าวสวยเข้าใจไหม
Och kanjao, va?
อันนั้นคือข้าวสวย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็คือ
Eh, mamma?
ris เหมือนกันลูก ris betyder ข้าวเข้าใจไหม
Mhm.
อ๋อ men vi äter inte vanligt här de äter bara ris
Men i Thai,
ข้าวเหนียว ris också men bara se har lite lång
men, men de kan sitta fast eller? Så här, sitta fast.
อืม
Men ris kan inte göra det för de bara jag blir som en kulle.
มัน ris ทั้งสองอันนั่นแหละลูกอันพอ båda är ris bara olika เข้าใจ ไหม
Så hur gör man kanjao?
ก็แช่น้ำค้างคืนไว้แล้วก็ก็มา นึ่ง
Kan du bara säga svenska? Jag kan inte förstå allt det där.
อืมบัวสงสัยข้าวเหนียวกับข้าวอันข้าวเหนียวกับข้าวปกติเพราะว่าอันข้าวหุงซื่อๆนี่ก็เอิ้นอันเอิ้นข้าวค่ะเอิ้น ris นะคะอันบัดที่นี่ข้าวเหนียวนี่ก็เลยเป็นหยังคือเอิ้นข้าวเหนียวซั่นโอ้ยอันแม่ปูแวะร้านไทยเอ้ยร้านพม่าได้ได้นมดัชมิลมาสองแพ็คมาให้เด็กน้อยค่ะแล้วก็
Du mamma,
ขนม
får jag säga en grej? Eh, hur kan, hur kan alla i YouTube hitta, hitta vår ja, video?
แล้วก็ เอาลมเซอร์ก็เดี๋ยวลูกลมทิตา เลยสิ
Men du, men hur vet de att
อุ้ย มีเยอะนี่มี
vad vi, vad vi...
four in one เลยบ่แล้วก็อันซื้อข้าวอันตั้งข้าวอันข้าวไว้สามกระสอบค่ะอืมแม่ปูเพื่อนแม่ปูนี่ซื้อข้าวยกกระสอบเลยข้าวเหนียวกระสอบหนึ่งแล้วก็ข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิสองกระสอบซื้อไว้ก็ได้หลายเดือนอยู่ค่ะบ่ต้องบ่ต้องเที่ยวซื้อบ่อยๆเพราะว่า กระสอบเก่ามันจะหมดละก็เลยซื้อมาทิ้งไว้ค่ะซื้อมาไว้แล้วก็พอเฮือนแม่ปู่กินกินข้าวเป็นหลักค่ะเด็กน้อยก็พากันกินข้าวเป็นหลักปั๊บเพชรแม่มีอะไรให้นี่จะเอาไหมมาสิอย่าถามได้ไหมเวลาที่เรียกน่ะ <coughs> จะเอาสีไหน
Jag tar den där.
เอาสีส้มใช่ไหม
Ja.
Jag tar den gröna.
หันของมูแซบยาหยาดของมูเด้
Ja, det här gillar jag.
แม่บอกให้ไปล้างจมูกออก นาซ่าน่ะสกปรกไปเอาไปล้างออกไปเอากระดาษเช็ดออกก็ได้อย่าใช้แขนเสื้อเช็ดผ้ากระซักไว้อยู่ข้างล่างนั่น
Mamma,
ค่ะ
mamma, vet du vad jag skulle gilla om jag skulle...
เอาช่วยน้องด้วยลูกอ่ะเอาเอาหลอดใส่ปั๊บต้องให้พี่ภูมิ
Vad
ช่วยมันหลอดมันอยู่ตรงนี้
är det man, vad är det man skakar en sån här?
มันสกอร์กันแล้วไม่ต้องช่างมัน เถอะ
Vad är det där för någonting?
Så den kommer, så den har ingen kolsyra.
มันเป็นเอคล้ายๆกับโยเกิร์ต dricka นะลูกนมเปรี้ยวอ่ะ
Är det yoghurt?
Ja, det...
คล้ายๆ lika เช็ดจมูกออกสิเพชรทำไมจมูกเพชรสกปรกจังเลยเอ้า
Ja, okej, jag går.
ห้ามทิ้งกระเศษพลาสติกนั่นนะเอาสีไหนเพชรหรือแม่ลืมถามเอาอะไร
Mm, den här.
เอาส้มหรือเอาเออแพ็คหนึ่งกับสี่สิบค่ะกะ กะแพ็ค
Kan du hålla i den här?
หนึ่งสี่สิบกะ กล่องละสิบกล่องละสิบโคนนะคะตีไปแล้วกะกล่องละสี่สิบห้าสิบบาท
Tryck i den. Vänta, papp, papp. Kan du vänta? Kan du vänta?
บ้านเฮากล่องละเท่าใดค่ะสิบกว่าบาทแม่นบ่ค่ะ
Kan du säga vänta?
อยู่นี่ซื้อกินกะ
Ja.
เกือบเกือบห้าสิบบาทค่ะสี่สิบกว่าบาทกล่องหนึ่ง
Vänta, papp, papp. Så! Vänta, ge mig den här.
อืมนั่นนั่นแหละช่วยน้อง
Jag måste dricka lite, för titta, jag måste dricka lite så jag kan.
มันซิมของมันน่ะมันสิโวยวายเด้นั่นเห็นบ่อืมอ้ายซิมบ่ได้เด้นั่น
Den, den, den här fick jag.
Så, så. För titta, om man trycker på H kan det spilla redan, så jag tycker sådär.
อืม
Vad heter den?
เช็ดขี้มูกออกด้วยเพชร
Jag fick dricka den här två gånger i Thailand.
เพชร
Den är jättegod.
เพชร
Ja, råttan är helt mätt. Mm.
เช็ดขี้มูกออกด้วยเพชรอืมเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมเฮ็ดได้บ่ล่ะพ่ออันท่านได้คิดเมนูอยู่ค่ะแรกนี่ว่าสิเฮ็ดหยังให้เด็กน้อยกินกินอะไรดีเย็นนี้
Um, vad, vad jag ätit i skolan?
เออกินอะไรที่โรงเรียน
Um, ja, det var fisk, potatis.
แล้วเย็นนี้เราจะกินอะไร
Uh, ja, fisk, potatis.
นี่นี่ <coughs> จะกินอะไรที่บ้านเราอะตอนเนี้ย
Um, är det gratis för dig att laga egen mat och sen äta det när det är rast?
อ๋อ
Eller? Okej.
นาบิทอล่านั่นแหละไม่จะภูมิจะกินอะไรจะจะพากันกินอะไรวันนี้
Om jag, okej, du ska gissa på det. Om jag gör så här.
นั่นอย่าง
Um, okej, om jag gör så här. Pak, pak. Pak, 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 pak.
นั่นก็ไก่ไง
Okej, okej, vi kan äta chicken nuggets.
ชิคเก้นเออเออ
För titta, chicken, för titta, man kan kalla kycklingar som en kyckling kan man, kan man säga att kycklingar heter, kan heta höns.
เดี๋ยว
Nej, att höns kan heta kycklingar.
ฟังฟังฟังไอ้อ้วนเบาอืมอืมอันแรกนี่ก็ง่ายๆนะคะเด็กน้อยเรียกร้องมานะไอ้อ้วนเรียกร้องมาแล้วก็ chicken nugget นะคะอันไก่นักเก็ตค่ะง่ายๆกินกับ ketchup เอ่อกินกับข้าวกินเสร็จแล้วกล่องนมเอามาทิ้งนะลูกนะอย่าวางกระจัดกระจายนะลูกเด้อเพชรได้ยินไหมดูน้องด้วยนะ
De här var goda.
อืม
Jag beställde en till.
เอาไปทิ้งถังขยะนู่นไป อย่านั่งอย่านั่ง
Okej, beställer jag.
บอบออีกพอแล้วมันบ่ได้กินให้อิ่ม
Men andra då?
Bara en i taget.
แซ่บหลายปานนั้นบ่ภูมิตัดแม่ตัดกล้องให้บ่แล้วก็ เลียเอา
Vadå, jag fick, jag fick dricka så därför de hade lite kvar. Jag kunde inte. Det där är precis som jag gör så här. Titta, det är precis som jag gör så här. Och sen det här.
อืม
Alltså jag
Det låter som att du har en bebis i din mage.
ตามสบาย เอ้ย